อันถัดมานะคะเราลองมาดูกันว่าแล้วความกลัวที่พบได้บ่อยในการเจรจาต่อรองมีอะไรบ้างดาเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้นะโดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยชอบต่อรองนะคะ อาจจะเคยเจอความกลัว1ใน5ข้อนี้นะคะข้อแรกค่ะคือกลัวโดนหาว่าจู้จี้นะคะกลัวคนอื่นไม่ชอบขี้หน้าเวลาเราไปซื้อของเราก็เลยเป็นไงคะเลือกที่จะไม่ต่อดีกว่าเดี๋ยวแม่ค้าด่าเอาเดี๋ยวแม่ค้าเอาอะไร ปาใส่หัวอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเลือกที่จะเลี่ยงไม่เจรจานะคะข้อ2คือกลัวถูกปฏิเสธค่ะกลัวขายหน้าบางทีต่อไปละเขาไม่ให้อย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกไม่ดีนะก็เลยทำให้เราเลือกที่จะไม่เจรจาต่อรองนะคะข้อ3ก็คือกลัวความรุนแรงค่ะและการเผชิญหน้าเพราะบางทีเวลาต่อกันไปต่อกันมาใช่ไหมอารมณ์มันก็เริ่มดุเดือดขึ้นเรื่อยๆเสนอไปแล้วเฮ้ยทำไมเขาไม่ยอมให้อ่ะทำไมเขาไม่เข้าใจเราบ้างนะแล้วพอเขาเสนอกลับมาเป็นไงคะเราก็แข็งข้อใส่เขาเหมือนกันเนาะต่างคนต่างแบบยิงหมัดใส่กันกลายเป็นว่าการเจรจานั้นก็เริ่มดุเดือดและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆทำให้บางคนที่อาจจะเคยเจอประสบการณ์การเจรจาต่อรองอย่างนี้นะคะก็เลยกลัวไม่กล้าที่จะเจรจาต่อรองค่ะอันที่4ค่ะก็คือกลัวคนอื่นเสียใจนะคะหรือเสียความรู้สึกเนาะอันนี้ออกแนวใจดีนะคะคือแบบว่ากลัวต่อแล้วแบบเอ๊ะตายแล้วเราไปทำร้ายจิตใจเขาหรือเปล่าเอ๊ะเราไปกดราคาเขาเกินไปหรือเปล่านะก็เลยเลือกที่จะไม่เจรจาต่อรองนะคะแล้วก็ข้อ5ก็คือกลัวที่จะต้องอยู่ภายใต้ภาวะที่กดดันค่ะ ก็คือเหมือนคล้ายๆข้อ3เนาะพอเวลาที่เราต่อรองกันแล้วสถานการณ์มันเริ่มดุเดือดบีบคั้นกดดันเราต้องตัดสินใจเราก็รู้สึกเป็นไงคะเครียดหลายคนก็เลือกที่จะไม่เจรจาต่อรองดีกว่ายอมไปเพื่อให้การเจรจามันจบก็อาจจะทำให้เราไม่ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่นะคะดังนั้นฝรั่งค่ะเขามีคำอยู่คำหนึ่งเขาบอกว่า if you don't ask you don't get หมายความว่าอะไรคะถ้าคุณไม่มีการถามหรือขอค่ะคุณก็ไม่มีวันที่จะได้รับดังนั้นใครที่มี mindset กลัวเกี่ยวกับการเจรจาต่อรองอะค่ะดาอยากให้เราลองปรับมุมมองสมัยค่ะว่ากรณีที่แย่ที่สุดที่จะเกิดขึ้นในการเจรจาต่อรองที่คุณจะเจอคืออะไร ถ้าสมมุติว่าคุณบอกว่า คุณ ไปต่อรองราคาอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณรู้สึกแบบ ต่อรองไปเนี่ยกรณีที่แย่ที่สุดก็คือเป็นไงคุณอาจจะไม่ได้ราคานั้นยกตัวอย่างนะคะเพื่อนไปซื้อสินค้าร้านเดียวกันนะกับเราสินค้าตัวเดียวกันเลยแล้วปรากฏว่าเพื่อนนะคะได้สินค้าที่ราคาถูกกว่าถ้าเราไม่รู้สึกอะไรมันก็โอเคถูกป่ะแต่ถ้าเรา ไม่เจรจาต่อรองแล้วเพื่อนเราต่อเราได้ของถูกกว่าแล้วเรากลับมารู้ทีหลังเราจะเป็นไงคะโอ้โหหงุดหงิดงุนง่านซึมเศร้าไปเลยเนาะถ้าอย่างนี้ค่ะเราก็ต้องปรับ mindset ใหม่เลือกที่จะต่อรองเพราะว่าอย่างน้อยคุณลองต่อไปแล้วเขาไม่ให้อ่ะเสมอตัวแต่ถ้าคุณต่อแล้วมันได้ถูกกว่าคุณก็จ่ายเงินน้อยลงก็ถือว่า ในเรื่องของการเจรจาต่อรองนะคะมันเป็นสิทธิ์ของเราเนาะเราสามารถทำได้นะคะอยากให้ลองปรับ mindset อย่างนี้ดูอันที่สองก็คืออันแรกเนาะคือคิดว่ากรณีที่แย่ที่สุดที่จะเกิดขึ้นถ้าหากคุณเจรจาต่อรองมันคืออะไรอันที่สองก็คือในการเจรจาต่อรองค่ะคุณอาจจะสร้างอารมณ์ขันก็ได้เพื่อทำให้บรรยากาศในการต่อรองเนี่ยมันดูเบาลงนะคะดูไม่น่ากลัวอย่างที่คุณคิดอย่างบางทีเวลาแบบต่อราคากันใช่ไหมต่อกันดุเดือดเลือดพล่านมากนะคะบางคนต่อเราหนักมากเลยจริงๆเราก็อาจจะแซวพี่เขาก็ได้นะคะบอกว่าโหพี่คะถ้าต่อขนาดนี้ค่ะรบกวนเอาของทั้งร้านดาไปเลยดีกว่าค่ะพี่เพราะว่าแบบมันถูกมากจริงๆเหมือนพี่ซื้อได้ทั้งร้านเลยนะอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นแต่การที่จะใช้อารมณ์ขันเราก็ต้องดูจังหวะดูสถานการณ์นิดนึงแล้วก็ดูความสัมพันธ์กับคู่เจรจาเราด้วยว่าเราสามารถยิงมุกหรือเล่นอะไรแบบนี้ได้หรือเปล่าและดายกตัวอย่างอีกอันนึงนะคะอย่างหลายคนเวลาที่เรากลัวจะเจรจาต่อรองนะคะจริงๆแล้วของบางอย่างอ่ะคุณสามารถมีสิทธิ์ต่อรองได้มากกว่าที่คุณคิดอีกนะเพราะบางคนมี mindset อยู่แล้วว่าโอ๊ยของแบบนี้ไม่น่าจะต่อได้หรอกเพราะดามีประสบการณ์ครั้งหนึ่งค่ะที่ตอนนั้นโทรศัพท์มือถือเสียแล้วก็ไปซื้อมือถือเนี่ยในช็อปปรากฏว่ารุ่นที่ดูตอนนั้นตั้งงบไว้ไม่เกิน 20,000 ก็ไปถูกใจมือถือรุ่นหนึ่งซีรีส์ M นะคะราคาอยู่ประมาณ 16,900 บาทค่ะแล้วคนขายเขาก็แนะนำว่ามันมีรุ่นอะไรบ้างใช่ป่ะปรากฏว่ารุ่นที่มันดีที่สุดอะรุ่นท็อปมันอะเป็นรุ่น P นะคะราคาอยู่ประมาณ 21,900 บาทดาดูแล้วก็รู้สึกแบบเอ้ยชอบใจรุ่นนี้จังเลยอะอยากได้แต่ว่าราคามันต่างกันตั้ง 5,000 เนี่ยก็เลยแกล้งแหย่คนขายไปบอกว่าเอ้ยเนี่ยพี่อยากได้รุ่น P จังเลยแต่อยากได้ราคาใกล้เคียงประมาณรุ่น M เนี่ยน้องทำให้พี่ได้ไหมปรากฏว่าคนขายเขาก็ตกใจเนาะแล้วเขาก็ลองแบบว่าเขาก็หันกลับมาถามว่าเฮ้ยพี่อยากได้จริงๆหรือเปล่านะเราก็บอกเฮ้ยอยากได้จริงๆพอดีมือถือเราเสียไม่มีมือถือใช้ละยังไงวันนี้ต้องได้กลับไปหนึ่งเครื่องเขาก็กลับไปคุยกับผู้จัดการให้ค่ะแล้วเขาเดินมาบอกว่าโอเคผมสามารถให้ส่วนลดพี่ได้อีก 5% นะแล้วก็มีของแถมให้อีก3ชิ้นที่พี่สามารถเลือกได้เป็นยังไงคะจากเดิมที่ตอนแรกดาเข้าไปในช็อปมือถืออะดาไม่คิดเลยว่ามือไอ้ช็อปที่มันแบบมีราคาเป็น standard อยู่แล้วว่ามันจะสามารถลดราคาลงได้อีกแต่วันนั้นนึกยังไงก็ไม่รู้รู้สึกว่าเอ้ยเราก็ลองถามดูก็ได้นี่มันก็ไม่เสียหายคือได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรปรากฏว่าเฮ้ยดันได้แฮะหรือมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะเคยไป ซื้อคอร์สทรีทเมนต์ตอนนั้นที่ดาไปดูก็คือแบบเป็นแพ็กเกจแบบครั้งหนึ่ง750 บาทอย่างเงี้ย5ครั้งแต่ก็ราคาไม่สูงนะแต่พอดีไปเห็นอีกร้านหนึ่งค่ะ โปรโมทมีคอร์สทำตกเฉลี่ยครั้งละ590 บาทเองนะแต่ปรากฏว่าร้านเนี้ยมันอยู่สาขาแบบไกลออกไปนะเราก็เลยลองถามเขาว่าไอ้แพ็กเกจเนี้ยมันสามารถลดราคาลงได้อีกไหมปรากฏว่าคุยกันไปคุยกันมาค่ะน้องเขาสามารถลดราคาให้ดาได้อีกเหลือครั้งละ650 บาทเองอย่างเงี้ยเป็นต้นทั้งๆที่ตอนแรกเราเข้าไปอ่ะเราไม่คิดเลยนะว่าไอ้การทำทรีทเมนต์แต่ละครั้งที่มันทำราคาเป็นแพ็กเกจอยู่แล้วอะเพราะว่าการทำแพ็กเกจมันก็ราคาถูกลงอยู่แล้วถูกไหมคะ แต่มันสามารถลดราคาลงไปได้อีกอะ ซึ่งสิ่งที่ดาทำก็คืออะไรคะเหมือนที่ฝรั่งเขาบอกเลย if you don't ask you don't get แต่เป็นไงเราก็แค่ลองถามเท่านั้นเองถ้าเราอยากจะ get หรือว่าอยากจะได้ในสิ่งที่เราต้องการนะคะแล้วสุดท้ายดาก็ได้ราคาพิเศษจริงๆก็ไม่เสียหายหรือต่อให้ดาถามเขาแล้วเขาลดราคาให้ไม่ได้เสียหายอะไรไหมคะ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรอยู่ดีถูกไหมมันก็เป็นราคาที่แบบมันก็ถูกอยู่แล้วล่ะแล้วก็เป็นราคาที่โอเคเราก็พอจ่ายได้แต่เราก็แค่เป็นไงก็ลองถามดูเอ้ยแล้วปรากฏว่ามันได้แฮะอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น